สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์ QueenB Channel นะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้หมอควีนด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้หมอควีนจะมาอ่านไพ่แบบ Random นะคะ มาดูหัวข้อวันนี้คือ จักรวาลจะนำพาคุณไปพบเจอเรื่องใด ในเร็วๆนี้ จักรวาลจะนำพาคุณไปพบเจอกับเรื่องราวใดในเร็วๆนี้ค่ะ โอเคค่ะ หมอควีนจะทำนายด้วยไพ่สองสำรับนี้นะคะ จะใช้การเปิดสลับกันเนาะ โอเค เรามาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Eight of Swords หนึ่งดาบ สิ่งที่คุณจะได้เจอ สิ่งที่จักรวาลจะนำพาคุณไปเจอก็คือ การต่อสู้ ฟันฝ่าอุปสรรคบางอย่าง ซึ่งมันเป็นอาจจะเป็นปัญหาที่คุณเจอแล้วคุณจะต้องแก้ไขมันนะคะ ระหว่างทางเดินชีวิตของคุณ แน่นอนค่ะ คุณจะต้องแบบครองสติ คุณจะต้องสู้ต้องลุยด้วยตัวคุณเอง คุณจะต้องแก้ปัญหานี้ด้วยตัวคุณเองมันถึงจะผ่านพ้นไปได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดว่ามันอาจจะแก้ไม่ได้ มันจะแก้ได้นะคะ มันจะเป็นบท เขาเรียกว่าบททดสอบ challenge ความท้าทาย หรือว่าการตัดสินใจที่เด็ดขาดของคุณ ซึ่งคุณอาจจำเป็นต้องเลือกที่จะตัดสินใจในเรื่องราวเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เอ่อ ไพ่หนึ่งดาบ การถือดาบนี้คือคุณพร้อมลุยพร้อมสู้ ถึงแม้ใจคุณมันจะล้า แต่ว่า เอ่อ ใจคุณจะล้า ร่างกายคุณจะท้อ แต่คุณก็ เอ่อ พร้อมที่จะฮึดสู้เพื่อคนที่คุณรัก คนในครอบครัวคุณนะคะ คนที่คุณรัก คนที่คุณห่วงใยนั่นเอง เรามาดูกันต่อไพ่ใบนี้แล้วกันร่วงมาแล้วนะคะ เป็น Page of Wands หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้านี้คือ เนี่ยค่ะ เมื่อคุณต้องเผชิญกับปัญหาบางอย่าง คุณ คุณสู้คุณลุย คุณฝ่าฟันมันไปได้ และผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ย ถือว่าคุณจะได้รับโอกาส ได้รับการต่อยอด หรือว่าคุณจะได้ไปเจอทางใหม่อะค่ะคือมันอาจจะเป็นงานใหม่นะคะ มันอาจจะเป็นกัลยาณมิตรใหม่ๆ อาจจะเป็นเรื่องราวใหม่ๆที่คุณ เอ่อ เหมือนเรียกว่าเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณเนี่ย จะต้องตัดสินใจแบบเด็ดขาด นั่นเอง ดูต่อกันนะคะ สิ่งที่จักรวาลจะ เอ่อ ให้คุณได้เจอในเร็วๆนี้นะคะ เหตุการณ์ที่คุณจะต้องพบเจอ สุขภาพค่ะ คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ หรือคุณเนี่ยเพิ่งเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่แบบทำให้คุณอะเหนื่อยท้อหรือว่า เอ่อ การผ่าตรงผ่าตัด การเสียเลือดเสียเนื้อ การเสียเงินเสียทอง หรือว่าการ ลงทุนที่ขาดทุนเป็นอย่างมากได้เช่นกัน นี่เป็นความหมายของไพ่การถูกกระทำค่ะ การถูกคนเบียดเบียนนะคะ หรือว่าถูกคนเอาเปรียบนั่นเอง สิ่งที่คุณเนี่ย ต้อง ต้องระมัดระวังนะคะ เป็นไพ่ของจักรวาลที่จะเตือนคุณเนาะ โอเคนะคะ อาจจะเกิดและไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะนะคะ หมอควีนก็อ่านไพ่ เป็นภาพรวมให้ท่านผู้ชมไปนะ โอเคนะคะ โอเค เรามาดูกันต่อค่ะ ไพ่นะคะ Two of Wands เป็นไพ่สองไม้เท้านี้คือ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกสับสน หรือว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจที่ว่าคุณจะเลือกทำอะไรดี คุณจะทำดีไหม ควรจะไปทางไหนดี หรือตอนนี้ชีวิตกำลังวนลูป กำลังสับสนอยู่ หรือสองจิตสองใจอยู่ ประมาณว่าอยากจะไปพักผ่อน อยากจะไปอยู่ที่เงียบๆนะคะ รู้สึกแบบสองจิตสองใจ อารมณ์ประมาณนี้เลย หรือว่าคุณจำเป็นต้องเลือก สถานที่หรืองานใดงานหนึ่ง ซึ่งมันตอบโจทย์กับคุณนั่นเองนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นความหนักใจของคุณเลย หรือว่าคุณพร้อมแล้วสำหรับการที่จะไปข้างหน้านะคะ อ่า เป็นมันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องแบบ เกิดขึ้นกับคุณ โดยที่คุณเหมือนประมาณว่า เกิดขึ้น แบบที่คุณเนี่ย คาดการณ์มาก่อนแล้วนะคะ หรือว่าคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบเนี้ย ด้วยลางสังหรณ์ของคุณเป็นต้นนะคะ เรามาดูกันต่อไปนะคะ ว่าจักรวาลจะนำพาคุณไปพบเจอกับเรื่องราวใดบ้างนะคะ Queen of Swords สิ่งที่คุณต้องเจอก็คือ เกี่ยวกับถ้าทำงานหน้าที่การงานของคุณ คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจบางอย่าง หรือคุณอาจจะปล่อย หรือว่า คุณอาจจะตัดสินใจว่าจะไม่ยุ่งกับเรื่องราวนั้นอีกแล้ว คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับตนเองมากขึ้น แล้วก็ อาจจะมีเรื่องของใครบางคนเกิดขึ้นทำให้คุณต้องไปช่วยแก้ไขเขานะคะ ไปแก้ไขเหตุการณ์สถานการณ์ของเขา ณ ตอนนั้นนะคะ ในเร็วๆนี้เป็นการตัดสินใจ เป็นการเจรจา เป็นการพูดคุย เป็นการต่อรองเกิดขึ้น จะเป็นลูกค้า จะเป็นเพื่อน จะเป็น เอ่อ การเคลียร์อะไรบางอย่าง ปัญหาบางอย่างนะคะ King of Pentacles ไพ่ใบต่อไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้รับเงินก้อนจากธุรกิจการงานของคุณ หรือการเจรจาต่อรองเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อธุรกิจที่คุณทำเนี่ยจะเป็นไปได้ดีเลยทีเดียว คุณจะได้รับเงินนะคะ หรือว่า เอ่อ การ จดสัญญาหรือว่าการทำข้อตกลงร่วมกันเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ในเร็วๆนี้ หรือว่าคุณอาจจะเอาเงินมาลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมอยู่ก็ได้ หรือว่า รวมถึงลาภลอยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้จับเงินก้อน ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ว่ากันไปนะคะ ก็แล้วแต่แต่ว่าแต่ละท่านแต่ละคนเนาะ จักรวาลจะนำพาคุณไปเจออะไรอีก ข่าวคราวจากทางไกล ทางไกลคนต่างประเทศ คนต่างชาติ คนต่างจังหวัดไกลๆ หรือคนที่ห่างหายไปเนิ่นนานแสนนาน คนไกลจะติดต่อมาหาคุณ คุณจะได้รับข่าวสารจากคนคนนั้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณรอคอยข่าวคราวเกี่ยวกับการขายที่ขายทางนะคะ การซื้อซื้อสังหาหรือเกี่ยวกับธุรกิจการงานเนี่ย ก็จะได้รับคำตอบในเร็วๆนี้ในไม่ช้านี้นั่นเองนะคะ หรือว่าคุณจะได้รับ ข่าวสารจากคนที่คุณรอคอย อาจจะเป็นคนรักนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักก็ได้นะคะ โอเค เรามาดูกันต่อค่ะ จักรวาลจะนำพาคุณไปพบเจอเรื่องใดในเร็วๆนี้ค่ะ สิ่งดีๆข่าวดีบุญกุศลหนุนนำ การได้เดินทางไปทำบุญสร้างกุศล เอ่อ สุขกายสบายใจมากขึ้น ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญกุศล การเดินทางนะคะ ทำบุญทำทานบารมี การแจกทานนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะทำให้ ความตั้งใจของคุณเนี่ยบรรลุผลนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของ ความสำเร็จบางอย่างที่คุณจะได้รับนะคะ เรื่องราวข่าวดีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกยิ้มได้มีความสุขตื่นเต้นนะคะ โอเค แต่ก็ไม่ไม่ ไม่ทราบได้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรเนาะ เพราะว่าเหมือนที่บอกค่ะ แต่ละท่านแต่ละคนก็ เอ่อรอข่าวคราวไม่เหมือนกัน แต่ส่วนมากก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการงานการเงินนี่แหละค่ะนะคะ Four of Cups สี่ถ้วยนี้คือธุรกิจจะไปได้สวยนะ ในเร็วๆนี้เนี่ย การตกลงเจรจาเกี่ยวกับธุรกิจการค้าจะค่อนข้างไปได้ดีค่ะนะคะ จะมีการตกลงยินยอมหรือว่านะคะเอ่อถ้าพูดถึงการกู้เงินธนาคารก็จะ ค่อนข้างมีแนวโน้มผ่านนะคะ หรือว่าการพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ต้องไปเกรงนะคะ ควรแสดงความจริงใจต่อหน้านะคะ แล้วก็หรือแสดงศักยภาพในการที่ไปสมัครงาน ก็มีแนวโน้มของการที่จะรับคนเข้าทำงานนะคะ ซึ่งหัวหน้าบอสคุณจะเป็นผู้ชายนะ อืมนะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเรียกตัวคุณเข้าไปพบนะ แล้วก็ไปคุยไปเจรจาบางอย่างค่ะ ไพ่ The Fool คุณต้องการความเป็นอิสระ หรือคุณอาจจะได้ไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปผ่อนคลายนะคะ ไปสถานที่ที่เงียบสงบหรือไปปฏิบัติธรรมได้เช่นกัน หรือว่าคุณอาจจะได้พบเจอคนถูกอกถูกใจ คนเข้ามาจีบมาชอบคุณ หรือคุณอาจกำลังสร้างนะคะ น้ำตกน้ำพุบ่อบ่อบ่อปลานะคะ หรือว่าคุณกำลังจะไปซื้อที่ซื้อทางที่มันติดกับ เอ่อตรงเป็นอาจจะเป็นน้ำนะคะ ภูเขาอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าจะเป็นการไปพักผ่อนผ่อนคลาย คุณต้องการความเป็นอิสระเพราะคุณทำงานค่อนข้างเยอะแล้วก็พักผ่อนน้อย ช่วงนี้มีเรื่องราวให้เครียดและกังวลค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไป จักรวาลจะนำพาคุณไปพบเจอเรื่องใด ก็ท่านผู้ชมก็ชมเพื่อความบันเทิงฟังไปเพลินๆนะคะ อย่าไปซีเรียสกับมันเนาะ เพราะว่าการดูไพ่เนี่ยก็เราก็ดูเป็นแบบเป็นแค่ guideline นำทางนะคะ Three of Coins สามเหรียญนี้ คุณจะรู้สึกมีความสุขและดีใจมากเพราะคุณกำลังจะได้รับเงินก้อนค่ะ ข่าวดีเกี่ยวกับการเงินจักรวาลจะนำพาคุณให้ไปเจอทิศทางของการสร้างเงิน สร้างเม็ดเงินขึ้นมา และจักรวาลกำลังจะนำข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องราวของการเงิน ถึงแม้คุณจะเจออุปสรรคในช่วงแรก ถ้าคุณไม่หยุดทำมันนะคะ คุณไม่ท้อ คุณไม่แบบไม่ถอดใจเนี่ย คุณไปข้างหน้าคุณลุยไปสักระยะหนึ่งเนี่ย งานของคุณก็จะเติบโตเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วคุณก็จะได้แบบได้เม็ดเงินเข้ามา ทำให้คุณมีความสุขอิ่มเอมใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบสุดท้ายแล้วค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ จักรวาลจะนำพาคุณไปเจอเรื่องใด ขอสรุป Ten of Swords ระวังคนหลอกนะคะ คือคนมาชักชวนทำนู่นทำนี่แล้วเขามาแบบไม่จริงใจหรือว่าเอ่อถ้าคนมาชวนลงทุนในช่วงนี้หรือช่วงเร็วๆนี้นะ สองสาม เดือนนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ หรือถ้าจะตัดสินใจจริงๆให้เช็คดูเช็คดีๆก่อน ซึ่งอาจจะเป็นคนที่คุณไว้วางใจหรือคนที่คุณคิดว่าน่าร่วมลงทุนด้วยดูแบบมีเครดิตดูน่าเชื่อถือแต่เขาจะอาจจะคดโกงได้นะคะ เขาอาจจะแบบหลอกหลอกลวงได้หรือว่าจะมีเรื่องให้คุณเสียเงินเสียทองถึงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวทำให้คุณแบบเอ่อเป็นทุกข์เลยนะคะ ก็คือให้พึงระวังในเรื่องของความไว้วางใจนั่นเอง หรือการลื่นล้มหกล้มนะคะ หรือว่าความความเครียดสะสมทำให้ล้มป่วยเจ็บป่วยกระทันหันได้เช่นกัน ไพ่อาจจะออกมาในพลังงานทั้งลบและบวกนะคะ ก็เป็นไพ่ของจักรวาลที่เอ่อ เป็น guideline ให้ท่านผู้ชมเนาะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามา รับชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอบคุณที่สนับสนุนช่องหมอควีนพยากรณ์มาโดยตลอดวันนี้ สวัสดีค่ะ